ตัวอย่าง โอเค สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับค่ายยามาฮ่านะครับ YZF R สิบห้า เฮ้ย ไม่ใช่ YZF R หก นะครับผม อย่าขำสิโอเคครับผมคันนี้บอกว่าเป็นคลาสหกร้อยที่ใครๆก็หมายปองนะน้อง นี่ฮะ ขำอะไรกันนะฮะ นี่ฮะน้องเขียนว่า อาร์ หก นะไม่ใช่ อาร์ สิบห้า นะไม่เอานะโอ้ คันนี้บอกเลยว่าดุดำไม่เกรงใจไกล ไม่ใช่ฟอร์ดไม่ใช่ฟอร์ดโอเคโอเคครับ มาไล่ของแต่งกันเลยคันนี้อะไรบ้าง คันนี้หลักๆอันนี้ก็คิวเดิมไฟเดิม อ่ะฮะปั๊มบนนะผมโบ้สิบเก้า นะฮะ โอเคแล้วก็มีกระปุกมาด้วยนะฮะ กระปุกแถมมาด้วยมือคลัตช์เดิมโช้คก็เป็นของคายาบ้าอยู่แล้วนะ อ่ะไล่ออกมาฮะเป็น slip-on ออกมาเป็นปลาย aero นะฮะลั่นๆอันนี้มีหม้อพักนะอาจจะไม่ลั่นมากอาจจะต้อง ถ้าอยากได้ลั่นกว่านี้ต้องเอาหม้อพักออกอ่าอันนี้เขาก็ต่อจาก slip-on ออกมาจากหม้อพักออกมานะ ยางหลังเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะอันนี้ก็รถเพิ่งเข้ามาก็ มาจัดทรงถ่ายรูปไปก่อนอ่าผ้าเบรกเหลือๆโซ่เตอร์เหลือๆนะฮะเดี๋ยวให้น้องอาร์มขัดให้ทีมใหม่ๆ quick shifter มี ถังกิ๊บกิ๊บไม่มีรอยนี่ฮะ เบาะกิ๊บกิ๊บไม่มีรอย เบาะนั่งเบาะคนซ้อนไม่มีรอยกิ๊บกิ๊บครับผมโอเคดูเลขไมล์เลย โอเคเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับผมก็ คันนี้ก่อนส่งรถเราสวิกให้เปลี่ยนถ่ายมันเครื่องเช็คน้ำหล่อเย็นพวกน้ำมันเบรกของเหลวภายในเครื่องนะฮะก็เช็คให้หมดนะ โอเค อ่ะฟังเสียงเลยแล้วกัน อันนี้ก็เป็นรอบเดินเบานะฮะ เดี๋ยวผมลองเบิ้ลๆให้ฟังนะว่า เสียง อาร์ หก จะ ไพเราะขนาดไหน ไป ห้าพัน รอบสูงๆด้วยฮะ โอเค คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะ ออกรถเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดทีหนึ่งน่าจะเปิดตัดสดน่าจะประมาณ สอง ประมาณสองแปดเก้า สองเก้าแหละเดี๋ยวรายละเอียดแจ้งอีกทีหนึ่งนะคันนี้ออกรถน่าจะประมาณหมื่นอัพ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไงก็ท่านใดสนใจนะฮะก็ติดต่อทางเพจอาซุบไบหรือว่าติดต่อทางทีมช่างก็ได้นะฮะเนี่ยฮะเนี่ยฮะอ่าเนี่ยฮะ ไงก็ฝากเจ้า YZF R หก คันนี้ด้วยฮะค่ายยามาฮ่าคันนี้ไม่น้อยฮะได้ไปคุ้มแน่นอนของแต่งมีมานิดหน่อยนะไงก็ฝากเจ้า อาร์ หก คันนี้ด้วยสวัสดี